ไหนสามลูกห้าสิบหรอนะ
อันนี้สามสิบค่ะสี่สิบแล้วก็แตงเล็กอย่างนั้น
อันนี้เท่าไหร่นะสามสิบ
สามสิบ
สามสิบสามลูกก็
อันนี้พันอะไรอ่ะ
เก้าสิบค่ะ
อันนี้
นี่สามลูกห้าสิบจ้า
นี่อันนี้อ่ะยายสั่งสามลูกห้าสิบ
อ่า ไม่รู้ว่าเขามา
ไม่มาหรอก
แบบนี้สามลูกห้าสิบอ่ะ
นี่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 ตอร์ปิโดนี่ตอ
ตอร์ปิโดเหรอใช่เหรอ
อย่างนี้ลูกค่ะ
ตอร์ปิโด
อันนี้เราเรียกว่ารถอ่าอะไรนะ
นี่สามลูกห้าสิบ
รถคล้ายๆพุ่มพวงรถแตงโมใช่ไหม
ขายอยู่แถวบ้าน โอ้ข้างในก็เยอะอยู่นะ ดูคนเลือกก็ดีดแปะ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 
ดียังไงแล้วมันจะดังไง
นะ ดีดมันดังโปะโปะโปะไหม อุ้ย กระเด้งกระดอน
ไม่ผ่าดูเหรอ
พอแล้ว
ผ่าดูเปล่า อันนี้คือตอร์ปิโด จินตลาหรือเปล่า
ตละห้าสิบบาทจ่ายไป
กินบ้างเปล่าเอา
ไม่เอาแล้ว
จะกินข้าวแล้วหิวข้าว
เอามาจากไหนพี่
มาจากไหนคะ
บ้านสร้างจ้ะ
บ้านสร้างอยุธยาน่ะ
สร้าง
ไม่ใช่
จีนจ้ะ
มาจากที่ไหนอ่ะ เอาแม่ค้าซะงงเลย